โอ้โหมวยคู่แรกเราดุจริงๆครับ จากโดนมีแผลแตกเลยครับโดนต่อยเมายกแรกแต่ก็สามารถเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับปานเพชรนะครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่3ด้วยเวลา2นาที10วินาทีครับ
ครับ คือตอนแรกนี่ได้เปรียบแล้วนะยอดขุนพลนะสับแตกก่อน
ครับ
หลังจากนั้นเป็นไงพี่ เร่งเยอะ
เร่งครับ
แล้วหัวเทียนบอด
หมด ครับ
ทีนี้ก็เสร็จเข่าของปานเพชรเลยนะครับคู่แรกก็พลิกฝุ่นตลบมานะ
พลิก ครับ
ส่วนคู่ต่อไปพี่เป็นไงครับโจโจ้เจอกับยอดขุนพล
ครับโจโจ้นี่เก๋าเกมกว่าครับ
ครับ
ครับส่วนยอดพลนี่หนักแรงครับ กระดูกมวยเป็นรองครับ
โจโจ้นี่วันนี้ก็คงมองนะ
ครับ
ว่าอยากจะใช้ยอดขุนพลเป็นสะพานที่จะต่อยอดขณะที่ยอดขุนพลเองก็เหมือนกัน
ครับ
ขึ้นลิฟต์มาทาบชั้นวันนี้เห็นโจโจ้เป็นนายทะเบียนว่าจะมาขอแจ้งเกิดแล้วขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งซะหน่อยอ้าวคู่นี้
ครับ ต้องพิสูจน์ครับ
ต้องพิสูจน์นะครับน่าสนใจเลยบนเวทีครับ
ครับ นักมวยฝ่ายแดงนะครับ โจโจ้ ฮัวโรงน้ำแข็งชื่อณัฐภูมิยิ้มแย้มอายุ17ปีเป็นชาวจังหวัดชลบุรีชกมาแล้ว72ครั้งชนะ55ครั้งแพ้15ครั้งและเสมอ2ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์ที่เวทีมวยรังสิตครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนพล พ.เมืองเพชร ชื่อเกียรติศักดิ์บัวลาอายุ18ปีเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้ว55ครั้งชนะ42ครั้งแพ้13ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนขุนศึกอพิมลศรีที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ครับ มุมแดงนี่โจโจ้ มวยของพี่สมชายสำนักบกรถสมชายมิตซูเลยครับแต่ว่าซ้อมอยู่ที่13เหรียญพระราม9นะครับ ในการสนับสนุนของเสี่ยสมชายถือว่าเป็นพ่อพระวงการมวยนะเสี่ยสมชาย13เหรียญนะ
ครับ เป็นคนให้สถานที่ซ้อมครับ
ครับ
เก็บตัวครับ
เคยให้ข้าวผมกินด้วย
<laughs>
<laughs> อ้าว ส่วนน้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่กับเสี่ยเล็กนะครับ เสี่ยเล็กพอเมืองเพชรครับ พ่อแท้ๆของน้ำตาลพอเมืองเพชร
ครับ
ยอดมวยหญิงแห่งแผ่นดินเลยนะครับ คู่นี้น่าสนใจนะครับพิกัด145ปอนด์จังหวะฝีมือเนี่ยพี่ชัยว่าไปแล้วอยู่ที่แดง
ครับ
เดี๋ยวดูครับวันนี้น้ำเงินขึ้นลิฟต์มาทาบชั้นจะผ่านได้ไม่ได้ครับ เสสมชายนิติวนกุลก็น่าจะติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ทางช่องไทยรัฐทีวีณขณะนี้ด้วยนะครับ
ประสบการณ์การผ่านมวยนะครับโจโจ้นี่ผ่านมวยมีชื่อเสียงมามากกว่าครับ
ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เพิ่งขึ้นมาครับยอดขุนพลครับ ส่วนมากจะไป ชกมวย3ยกครับ
คราวที่แล้วก็มาที่ศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยนะครับวันนั้นแหมบอกว่าเตรียมตัวฟิตซ้อมน้อยไปหน่อยก็เลยแพ้ให้ขุนศึก
แพ้ครับ
วันนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่าเดิมนะครับน้ำเงินก็มีเสเล็กนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้ขณะที่มุมแดงก็มีพี่สมชายครับ สมชายสำนักบกหรือสมชายมิตซูนะครับหนึ่งในทีมงานของวันทรงชัยแล้วก็ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับมุมแดงครับ
ครับส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ
เอาคู่แรกน็อกไปแล้วนะครับคู่นี้จะอาถรรพ์หรือเปล่าศึกยอดมวยไทยรัฐติดตามกับพี่ปะพี่บุ๋มครับ
ท่านผู้ชมนี่เป็นคู่ที่2 145 ปอนด์ โจโจ้สั่งฮัวโรงน้ำแข็งนะครับแดงกระดูกกระเดี่ยวดีกว่าน้ำเงินนี่รุ่นน้อง ยอดขุนพล พ.เมืองเพชรยอดขุนพลตัวแรกนี่ไปแล้วนะอันนี้ต่อตัวที่2นะครับชื่อเหมือนกันอันนี้ พ.เมืองเพชรคู่แรกนั้นนิธิพัฒนายความนะครับ
นี่ ถ้าตามภาษามวยเขาบอกพลิกไปแล้วหนึ่งคู่
พลิกไปแล้ว
นี่กับยอดมวยไทยรัฐเอาข่าวบริการนิดหนึ่งพลตรีสมานเกษรอินประธานชมรมส่งเสริมศิลปะมวยไทยจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับกองทัพภาคที่2จัดการแข่งขัน ครั้งยิ่งใหญ่เลยจัดมวยอ่ะ
ครับ
นะฉลองวันแห่งชัยชนะแห่งท้าวสุรนารีปี85ณเวทีมวยสุรนารีนะ รวมทั้งหมด12คืนเริ่ม23มีนาคมถึง3เมษายน
ครับ
ติดตามกันนะครับ
ลูกอีสานหลานย่าโมครับเชิญครับอ้าวโอ้โห
นี่ โอ้ย ดูเด้ดูเด้ดูเด้โดนสวน
มาอีกแล้ว
ขาอ่อนสุดเลย นี่ฝ่ายแดง
ผมว่านะ
โจ โอ
4 คู่ในวันนี้เดี๋ยวตามกันไปติดๆเลยนะถ้าคู่แรกมันเพาะเชื้อไว้แบบนี้ยาวเลยอ่ะ
้ย โจโจ้ แม่เมื่อกี้เกือบปลงมานะ
เกือบแล้วอ่ะ มาอีกแล้ว
โจโจ้โจ้นะโจโจ้หรือจิงโจ้
นี่ไง ได้ใหญ่ด้วยน้ำเงินรุ่นน้อง
ด้วย ยอดขุนพล
การผ่านมวยนี่เป็นรองโจโจ้นะครับอายุเยอะกว่า18โจโจ้17
นี่ขยับด้วยความมั่นใจเลยยอดขุนพล
ได้ใหญ่อ่ะ
มีสมชายมิตซูหัวหน้ามีสมชาย13เหรียญดูแล แม่ถ้าพูดถึงชื่อคนนี้แล้วโอ้โหคนดีที่สุดของวงการมวยเลยอุดเจอหมัดเอาแลกหมัดสวนมวยใหญ่ๆนี่
บวกเลยนะเนี่ย
145 ปอนด์ นี่
โจโจ้โดน ชุดเมื่อสักครู่โดนหมัดด้วยนะครับก้มไปเจอหมัดพอดี
โอ้วันนี้น้องขู่พี่เลยนะ นี่ยอดขุนพล แม่คู่นี้กับเปหมอน่าจะรอทำงานอีกคู่หนึ่งนะ
มันจะตามคู่แรกไปละสิถ้าต่อยแบบเนี้ย
นี่แล้วขยับด้วยความมั่นใจด้วยนะยอดขุนพล
ค่อยๆเดียดค่อยๆอะไรอาวุธหนักใช้ได้ด้วยนะ145
โจโจ้หรือจิงโจ้
ตอนนี้โจโจ้ไปก่อน
มา โจโจ้
<laughs> โจโจ้ไปก่อน
ถ้าลงเมื่อไหร่ก็เป็นจิงโจ้นะ
ตอนนี้ให้โจโจ้สั่ง
ดู ไล่ไปที่มุม
เกรงหมัดเลยนะรุ่นน้องยอดขุนพล
มันต้องเน้นนะมวยใหญ่อะนะ ให้หวาดเสียวตลอด ทุกหมัดอาวุธที่ออกทุกอย่างของมวยคู่นี้ไหมเตะขวาต่อยขวาไหมจะ
ลูกคู่เลย
ยอดขุนพล
ตอนเข้ามุมแล้วยอดขุนพลจี้ติดใน ขยับออกมาครับโจโจ้ ซ้าย
ท่านน้องไม่กลัวพี่เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาสำหรับพี่ไอ้เจ้าโจโจ้ก็ได้นะ
<laughs> สนุกไงถ้าน้องไม่กลัวสนุก
นี่บรรดาเกจิอาจารย์หลายๆสำนักกี่สำนักบอกโอ้ยแดงนี่แบเบอร์ แต่นี่มันมวยนะไม่ใช่แบบเบอร์ลูกเจ้าแม่ใส่ ลูกเจ้าแม่แบบเบอร์อะไร
เนอมันไม่ได้แบบเบอร์นะหรือภัยนะคนละคนกันนะคนละแบบ
เอาดู นี่เป็นแค่ยกแรกนะยังต้นเกมยังอีกยาว
ยังคุมอยู่นะโจโจ้
ยังอีกไกล
หมดยกที่หนึ่ง
มวยคู่สองเรานะครับผ่านมายกแรกโอ้โหนี่โดนหมัดเข้าไปครับ
อุ้ยศอกเดียวครับ
เกือบสุดเลยนะครับ นี่ครับ
เอาหมัดนะพี่ชัย
หมัดครับหมัดครับ
โอ้โหลูดไปเลยอ่ะ
ต่อยแบบถากๆครับต่อยแบบถากๆครับ
นี่ครับ
เนี่ย โจโจ้โดนเข้าไปถึงกับสุดเลย
ครับ
นี่ครับต่อจากนั้นเนี่ย ยอดขุนพลก็มาเตะซ้ายเข้าลำตัวอีก
ครับ
โจโจ้โดนเข้าไปสะดุ้งครับในโปรโมเตอร์มหาชนครับคุณธงชัยรัตนสุบรรณพร้อมกับนักมวยชาวต่างชาติครับเนี่ยจาก13เหรียญครับรีสอร์ท
ครับ
มาเชียร์ฝ่ายโจโจ้ครับฝ่ายแดงนะครับ
คุณทรงชัยนี่วันคล้ายวันเกิดนี่5วันที่ 5มีนาผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าจะจัดนัด
5 มีนาครับ ครับไปจัดมวย
birthday วันที่30มีนาราชดำเนินเดี๋ยวไปติดตามกันด้วย
ครับ
นะครับ อ้าว ทีมงานของน้ำเงินรู้ดีนะครับชั่วโมงบินเป็นรองกว่าครับ เสี่ยเล็กบอกว่าลุยเลยครับยก1ยก2เอาให้น็อกไปเลยถ้าไม่อย่างนั้นก็ตัวใครตัวมันเอาตามต่อบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมครับระเบิดศึกโต๊ะเล็กฤดูกาล 2017 AIS Futsal Thai League นะครับสดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 วันอาทิตย์นี้ครับ 19 มีนาคม PTT Blue Wave ชลบุรีพบกับการท่าเรือดูย้อนหลังได้ที่กล่อง AIS Playbox ครับ ยก 2
ขยับด้วยความมั่นใจครับยอดขุนพล
ยกแรกนะพี่ป่าถ้าแดงไม่โดนเชือกนี่มีสิทธิ์โดนนับเลยนะหงายหลัง
ลงแล้วสุดไปแล้ว
หงายท้องเลยนะลูกนั้นน่ะ
ไอ้มวยใหญ่ๆนี่อาวุธออกแต่ละอย่างมันอันตรายครับหนักแรงทั้งคู่นี่ครับแข้งซ้ายหน้าต้องระวังต้องระวังแลกหมัดสวนหมัดแล้วตามด้วยแข้งขวาครับโจโจ้
เอาประสบการณ์เข้ามาช่วยนะครับแต่ปะทะตรงๆลำบากนะครับยอดขุนพลใหญ่กว่า มันต้องชกแบบเนี้ย
ไม่ได้เก่งเลยดูสิ
เอาเหลี่ยมเข้ามาช่วย
ขึ้นมาบนเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้อง ไล่ไปที่มุมตัดพื้นที่ให้แคบหนีไม่ออกหนีออกไม่ออกไล่ไปแล้วแข้งซ้ายเตะสวนด้วยขวาหลุดเหมือนกัน
โจโจ้นี่ใช้สายตาเข้ามาช่วยเลยนะ เดินเข้ามา ดีดโอ้โหแต่ลูกหนักนี่มันอยู่ที่น้ำเงินอยู่ที่ยอดขุนพลลูกหนักเนี่ย
แม่เพียงแต่ว่าขึ้นมาไม่กลัวนี่ก็สนุกแล้ว ประกบออกมานี่หลายคนคิดว่ามันอาจจะกลัวหรือเปล่า
โอ้ขึ้นมานี่ดูแล้วมันไม่น่าสู้โจโจ้ได้นะ
แต่ไม่กลัวเลยไม่เกรงเลย
ชกไปชกมานี่โจโจ้เหนื่อยเหมือนกันนะเจอรุ่นน้องแบบเนี้ยเบียดด้วยไง
โอ้โหหมัดขวาเห็นไหมเห็นไหมหมัดขวา
นี่จิ้มหมัดอีกแล้ว
วงใน มาจับเข็นเน้นมา เด้งด้วยเข่าดึงเหลี่ยมแล้วตีด้วยซ้ายเต็มเต็มเลยลูกนี้
โอ้แม่ ได้เก๋ามาช่วยเลยลูกนี้
โอ้โห
ถ้าเป็นชิงดำนี่เลิกเลยนะ
หลายคนมองเห็นแล้วในมันสู้ไม่ได้อ้าวว่าต่อลุ้นกันต่อยังไม่แน่อย่างนี้ยังไม่แน่
พี่ป่าเช็คแฟนคลับก่อนดีกว่าว่ายังไงคู่แรกเป็นยังไงสลบหรือเปล่า
มา ไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ฟังตามหู ตามหน้าตู้ บอยหนองแคอย่างนี้เป็นไง
สองยกนะ
นี่ นะไอ้เจ้ากีสระบุรีอย่างเงี้ย กีจากัวเนี่ยมาต่อยาวเล่นยาวเดี๋ยวมันก็น็อก สุดท้ายตัวเองโดนเลยโดน นี่ตอนนี้เป็นเน้นหมัด 1-2 โจโจ้
เริ่มชกไปชกมาเนี่ยนะเริ่มเข้าทางโจโจ้แล้วเริ่มที่จะออกอาวุธได้แล้ว ถ้าเดินมาแล้วไม่ออกนี่เดินเข้ามานี่โจโจ้เก๋ากว่านะมีดีตีนซ้ายดักด้วย
นี่แหละ นี่ต่อยในรายการเงินล้านมาตลอดนะเจ้าโจโจ้แม่พูดถึงเงินล้านละ30นี่อย่าพลาดนะครับพี่น้องวันทรงชัยบวกสิงห์มาวินนี่ยังมีหมัดขวา30พบกันที่ราชดำเนินยิ่งใหญ่มากเลยนะครับปืนกลเดิมพัน2 ล้านนี่เป็นไงปืนกลพระจันทร์ฉายโอ้โหสุดยอดสุดยอด
โอ้ คุณกลนี่คว้าแทบทุก คว้ายอดเยี่ยมนี่แทบทุกองค์กรทุกสถาบันแล้วเกี่ยวแล้วคืนนี่ไงแม่ลูกนี้โดนเข้าไป2
เปี้ยง มา
ทีแล้วนะยอดขุนพลผวาเลยนะโดนมาแล้วลากเกี่ยวแล้วคืนเนี่ยโอ้โหหนักมาก
แต่นี่มันเลือดออกหมดยก
ออกน่ารักมาก หมดยกที่2
ครับแฟนมวยนะครับพลาดไม่ได้ครับวันพฤหัสที่30มีนาคมครับ ศึกวันทรงชัย คู่เอกนำรายการครับเสกสรร อขวัญเมืองพบกับซุปเปอร์แบงค์ ศักดิ์ชัยโชติครับ
ครับ
แล้วก็ปืนกลครับ ต่อสุรัตน์พบกับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
อีกครั้งหนึ่ง เปิดหัวภาพไม่ได้นะครับกิ่งสังเล็กกับเสาเอกครับบนเวทีว่ากันต่อ
ครับ
ยก3มาแล้วต้องจี้ให้ติดเลยนะครับ สำหรับยอดขุนพล พ.เมืองเพชรน้ำเงินนะครับโจโจ้นี่ใช้ความเก๋านี่ดักรอจังหวะ2แล้วช่วงในยกที่2นั้นบิดเหลี่ยมหักเข้าที่มุมแดงนี่สวยงามเลย ออกอาวุธยาวเก๋าๆไม่จำเป็นนี่ไม่ให้น้ำเงินติดในเลยนะครับ โอ้แต่โดนหมัดขวาตรงนี่อันตรายใช้ได้เลยยอดเมืองเพชรแต่ไปโดนหักเหลี่ยมเข่านี่2 ดอกเข้าไปแล้ว
เตะขวาต่อยขวาอันตรายเลยนะครับ
ลูกคู่
ยอดขุนพล สู้ในสู้ในมียัดไส้มียัดไส้อ้าวยัดไส้ นี่กินโจโจ้ได้ลูกเด้งตีนะแล้วว่ามันยัดไส้ออกมานี่เอาเป็นปัญหาเหมือนกันนะอย่างนี้
แทงโก่งแล้วแทงนี่สวยเลยนะ
มันไม่ได้เกงเลยนะ ไม่มีการเกงเลยเอายัดมา
ไม่สนไง เอาคืนเนี่ยคาแย่
เปิดเกมตลอดครับยอดขุนพลนี่มวยมันต้องอย่างนี้ต่อยแล้วมันประทับใจ
เข่า สายยาวไปจิ้มโอ้โหหมัดนี่อันตรายมากนี่กาจบด้วยหมัดเลยนะเนี่ยยอดขุนพล
มวยอย่างนี้วัดกันละการฟิตซ้อมใครยุบใครเหี่ยวเรียบร้อยทันทีเอา
จับแล้วจับ แต่น้ำเงินนี่ความพยายามเยอะนะยอดขุนพล
ล็อกมา พยายามมากแล้วมียัดไส้ด้วยเห็นไหมโต้คืนยัดมาตีมาซ้ายตี ซ้ายตีเอาไว้ยังไง โจโจ้จิงโจ้หรือโจโจ้กันแน่ถ้ารับแบบนี้อาจจะเป็นจิงโจ้ได้นะ
แทงซ้ายเข้าด้วยดิ
อ้าวเต็มอ้าว
นี่ไง โอ้โหเอาดาบไปคนละเล่มแทงกันไปเลยนั่นแหละ
ทีนี้
ความสนุกมันอยู่ตรงนี้
วัดกันที่ว่าใครจะยุบแล้วครับคุณผู้ชม
นั่นแหละโอ้โห
แต่ละดอกแต่ละเม็ดเห็นไหมสะอึกสะอึก ค้ำมายันมา นี่ซ้อมอยู่13เหรียญพระราม9
แฟนมวยในหันซ้ายหันขวาแล้วมันจะเอายังไงดีเนี่ย
น่าจะวุ่นวายนะ
ดูเหมือนแดงจะยาวไปยาวไปที่ไหนได้น้ำเงินออกมาแบบนี้แดงเหนื่อยอีกแล้ว
ไม่ได้ยาวไม่ได้ดึงเหลี่ยมแล้วตีด้วยซ้าย
ยาวไม่ได้นี่โอ้โห ลูกถนัดเลยนะโจโจ้ได้ลูกนี้เยอะเลยนะ
โจโจ้ซังไอ้ลูกเด้งตีนี่เด้งแล้วโดดโดดแล้วตี
นี่ไง
ยุบหรือเปล่ายอดขุนพลเจอหมัดเจอหมัดเจอหมัดชุดใหญ่เหมือนกันเอารับ
โอ้ชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่
เอา
ชุดใหญ่เด้งเลย
มางัดโอ
โอ้โห ไปเลย
้
ต้องนับก่อนต้องนับก่อน
สารภาพเลย
ต้องให้โอกาสก่อนแม่วันนี้ยอดขุนพลมา2คนนะ
สารภาพเลย โอ
ลำบากทั้ง2 คนเลยนะ
้ รับเละรับเยอะเละตุ้มเป๊ะเลยวินาทีทองของโจโจ้ซัง อย่างนี้โจโจ้แล้วไม่ใช่จิงโจ้แล้วนะ
ไม่ใช่แล้วโจโจ้ซังแล้ว หมดเลย
รับมากรับเยอะ สวนคืนเดี๋ยวมีสวนคืนแล้วอัดเป็นเรื่องได้หมัดพระเจ้าหมัดเฮงๆมีสวนหรือเปล่า
เพราะไปโดนเข่าเข้าไปไง้ล่ะไปโดนเข่าเข้าไป
โอ สารภาพ
ซี่โครงอ่อน ที3อีกแล้ว โจโจ้ฮัวโรงน้ำแข็งครับชนะ TKO ยอดขุนพล พ.เมืองเพชรไปในยกที่3ยอดขุนพลนี่มา2คนวันนี้จบลงในยกที่3ทั้งคู่เลย คือจบเนี่ยไปโดนเข่าไว้เยอะนะสะสมเข่าสะสมเข่าไว้เยอะเลยภาพช้ามีไหมช้าๆชัดๆไทยรัฐทีวีนี่บอกเดี๋ยวจัดให้ โอ้เนี่ยจุกครับโดนซี่โครงอ่อนเข้าไปซี่โครงซี่สุดท้ายอะใครโดนก็แบบเนี้ย
แม่แต่ว่าไปแล้วมันก็สู้ได้ดีนะ
แตะด้วย สู้ใช้ได้เลย
ไอ้เจ้ายอดขุนพลเนี่ยนะ
อันนี้ไปโดนเข่าเยอะ
เสียงบอกพี่เลี้ยงไอ้มึงทำไมลงไวจังมันจุกว่ะ
จุก
<laughs> ยอดขุนพล
ก็โดนจริงๆด้วยนะแล้วโดนเข่าเยอะมากนะ
โด นเยอะเลยโดนเยอะ
เนี่ยโดนแทงซี่โครงอ่อนเข้าไปครับชุดสุดท้ายนี่เลย
นี่คือยอดมวยไทยรัฐนะครับ
คามุมแดงเลยสวยงามครับ
ติดตาม ทุกวันเสาร์บ่าย 2 โมง
โจโจ้ฮัวโรงน้ำแข็งชนะทีโอยอดขุนพล พ.เมืองเพชรยก3พักกันสักครู่